สวัสดีครับผมปลางู แชนแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดักหนูนะครับเนี่ยก็ก็จะดักนกเอ้ยดักหนูในฤดูฝนนะครับ ว่าได้หนูหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดัก ประมาณแถวๆนี้นะครับโอเคนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดักข้างบนนะครับ โอเค เหยื่อนี่ผมว่าใช้ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเพราะเก็บไว้ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะมาดัก หนูนะครับ จะได้หรือไม่รู้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้หนูก็หากินยากนะช่วงนี้ ช่วงฤดูฝนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวเราจะหา หาที่ดักนะครับ หาที่ที่ดักแถวๆนี้นะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มดักกันเลยนะครับโอเค นี่เดี๋ยวเราเกี่ยวนิดเดียวนะครับตัวนี้ ถ้าเกี่ยวมากเดี๋ยวมาเวลาหนูมากินแล้วมันจะ ไม่เด้นนะครับนี่โอเค เดี๋ยวเราค่อยค่อยๆวางนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ใบไม้ปีกเล็กน้อยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้หนูกลัวนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลย เนี่ยเดี๋ยวจะดักตัวนี้คันหนึ่งนะเพราะนี่ ถ้า ถ้าเป็นรอยหนูก็ประมาณนี้ฮะจะมี ไอ้ตัวนี้จะไม่เคยมีใบไม้นะครับตัวนี้ โอเคนี่ก็ น่าเป็นทางเดิมของหนูนะครับตัวนี้ ดูดูดู โอเคเดี๋ยวเรา จะดักประมาณนี้นะครับโอเค เมื่อรายวันนี้ครับ มักไว้กับต้นไม้หน่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้เวลา หนูมาแล้วเวลาไอ้เมื่อกี้นี้แล้วเวลามัน มันเด้งนะครับมันเด้งแล้วมันจะกลับใจนะครับโอเคเพื่อไม่ให้มันไปไกลครับเดินเราจากอันนี้ เนี่ย โอ้ มันลึกนะครับตัวนี้ เพราะไม่มี ดูเหมือนมีรอยหนูเยอะอยู่นะ ดูอะดู ดูเหมือนมีเยอะเลยจะหา ที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับดูรอยเหมือนมีอยู่นะดูรอย เนี่ยดูดู เหมือนมีรอยนะครับดูครับ งั้นเดี๋ยวจะดับตัวนี้คันหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับตอนนี้ ก็เลยมาห้าคันรวมอันนี้ด้วยนะครับ คือเดี๋ยวดับตัวนี้ อีกคันหนึ่งนะครับ โอ้ยุงยุงเยอะมากครับโอ้ดูดิ แดงหมดเลยอันนี้คัน คันมากตัวนี้ เดี๋ยวเราใช้ใบไม้ปิดหน่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็รอยนะรอยดูดูเหมือนมีรอยกินครับดู ดูดู เนี่ยเพราะว่าดักไว้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ใกล้ จะหมดแล้วเหลือคันเดียวนะ นั่นเดี๋ยวเราจะดัก ไอ้ตัวไม้ ล้มตัวนี้ครับ คิดว่าหนูน่าจะ ลงมานะฮะนี่ นี่ยาวสุกข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็คันสุดท้ายนะเดิน นั่นครับตอนนี้ เดี๋ยวเราปิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราปิดหน่อย ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ กันเลยนะครับ ว่าได้หนูหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พอ กลับแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยตอนนี้ก็กลับมาอยู่ บ้านแล้วถึงบ้านแล้วนะครับ โอเค สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมปลางู แชนแนล นะครับ วันนี้ผมก็ไปดูกระดับหนูนะครับ เดี๋ยวไปเพียวหญ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยว จะขึ้นไปดูแล้วนะครับผมก็ได้อยู่ต้นนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยครับโอเคไปเลย ดูผมดูขี้เกลือขึ้นมาเกาะเต็มเลยครับดู โอ้น่าอร่อยนั่นดูนะฮะนี่ถ้าไปย่างนี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสองคันนะครับ ยังไม่ได้หนูนะครับเพราะว่าไอ้โมมากินข้าวโพดนะครับ โอเค เนี่ยตอนนี้เราก็เจอหอยเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปเก็บนะเดี๋ยวไปกินอันนี้หอยอะไรไม่รู้นะครับ โอเค เนี่ยตอนนี้เราเจอหอยตัวหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยก็ได้ สามตัวแล้วครับเจอทั้งหมดสามแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปกินนะครับ โอเค เนี่ยครับ ดัดหนูฤดูฝนครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ได้สองสามตัวนะครับ เนี่ยเนี่ย เปียกหมดแล้วดูโอ้โห แล้วก็หอย แล้วเก็บหอยมาสามตัวนะครับดู หอยเขาเรียกหอยอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียก ครุนมบวยนะครับ เราทาการเผาโคกออกเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเลือกออกนะครับเอาไม้แทงครับ นะขี้นั่นก็กินได้อยู่นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับคลิป ดักหนูในฤดูฝนนะครับ ก็ขอขอบคุณ คนดูและคนติดตามนะครับ ก็ที่สละ เวลามาดูผมและติดตามผมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ